ครับสวัสดีครับ อันนี้วันนี้นะครับจะมา นำเสนอนะครับคลิก110นะครับคาบู ตัวนี้เป็นตัวล้อแม็กนะครับ สีชมพูดำนะครับ ชุดสีนะครับก็ไม่มีแตกมีหักนะครับ มีรอยตามการใช้งานนะครับ ล้อแม็กก็ตามสภาพนะครับ มีสีหลุดร่อนบ้างนะครับ โอเค รถก็สมบูรณ์นะครับบ้านๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับเล่มโอน เอกสารครบโอนนะครับ แต่ว่า ภาษีน่าจะขาดเกินนะครับ ก็เดี๋ยวขายตามสภาพไป นะครับเรามาลองดูเครื่องกัน เครื่องดีติดง่ายมากครับ ไม่ดังไม่ควันนะจ๊ะ รถเดินนิ่งปกติ นะครับ เงียบๆเครื่องเดิมๆแห้ง อ่ะนะครับ ดูไฟกัน ไฟติดครบนะครับ แต่ดัง สมบูรณ์นะครับ รถเดิมๆแต่ก็เพียงแต่ว่านะครับ มันภาษีขาดเกินนะครับ เดี๋ยวราคาให้ดูหลังไมค์ครับสวัสดีครับ